PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นสำคัญมากๆนะคะ เรื่องการผลิตยาปราศจากเชื้อค่ะ
ครับผม
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ก็จะครอบคลุมตั้งแต่การควบคุมคุณภาพ การสอบรับรองต่างๆ แล้วก็เรื่องกฎระเบียบด้วย
ครับ
เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจให้ชัดเจนขึ้น ว่าทำไมแต่ละขั้นตอนมันถึงจำเป็นมากๆ เพื่อให้ยามันปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ กระบวนการพวกนี้มันเหมือนเป็นปราการด่านสุดท้ายเลยนะ เพราะยาประเภทนี้เนี่ย คือถ้ามีการปนเปื้อนเข้าไปนิดเดียวมันส่งผลเสียต่อผู้ป่วยได้โดยตรงเลยครับ
งั้นเราเริ่มตรงตัวยาที่ผลิตเสร็จแล้วก่อนเลยนะคะ เห็นว่ามีทดสอบเยอะเลย ทั้งความปลอดเชื้อ เอนโดท็อกซิน อนุภาคความสมบูรณ์ของภาชนะปิดผนึกหรือ CCI แล้วก็ความคงตัวด้วย แต่ละอย่างนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือเป็นการรับรองคุณภาพกับความปลอดภัยนั่นแหละครับ ความปลอดเชื้อหรือ sterility เนี่ยก็ตรงตัวเลย คือต้องไม่มีเชื้อจุลินทรีย์ใด ๆ หลงเหลืออยู่เลย
ค่ะ
ส่วน endotoxins อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่ตัวเชื้อโรค แต่มันเป็นเหมือนเศษซากของแบคทีเรียแกรมลบที่ตายแล้ว
อ๋อ
ครับ ถึงจะมองไม่เห็น แต่มันไวมากพอที่จะกระตุ้นให้ผู้ป่วยมีไข้ หรือเกิดปฏิกิริยารุนแรงอื่น ๆ ได้เลย อันนี้แสดงว่าต้องควบคุมกันละเอียดมากๆ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีการทดสอบอนุภาคหรือ particulate matter ก็คือดูว่าไม่มีสิ่งแปลกปลอมปนเปื้อนเข้ามา
อือหือ
ส่วน CCI หรือ Container Closure Integrity Test อันนี้ก็สำคัญ คือเช็คว่าบรรจุภัณฑ์มันปิดสนิทจริง ๆ ป้องกันยาข้างในได้ตลอดอายุการใช้งาน
ค่ะ
และสุดท้ายก็ความคงตัวหรือ stability test ครับ เพื่อให้มั่นใจว่ายาจะยังคงคุณภาพ มีประสิทธิภาพเหมือนเดิมจนถึงวันหมดอายุจริง
โหฟังดูแล้วแต่ละอย่างนี้คือเหมือนตรวจสอบซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้มั่นใจสุดๆเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับจำเป็นมาก
แล้วถ้ามองในมุมของกระบวนการผลิตล่ะคะ เห็นมีคำว่า media fill หรือการสอบรับรองกระบวนการปลอดเชื้อ อันนี้มันคืออะไรแล้วทำไมต้องทำด้วยคะ
อ๋อ Media Fill เนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันเหมือนการซ้อมใหญ่เลย
ซ้อมใหญ่
ครับ คือเราจำลองกระบวนการผลิตยาจริง ๆ ทุกขั้นตอนเลย แต่แทนที่จะใช้ยา เราใช้สารอาหารเลี้ยงเชื้อหรือมีเดียเนี่ยใส่เข้าไปแทน
อ๋อ ใช้สารเลี้ยงเชื้อ
ใช่ครับ แล้วก็ปล่อยให้มันไหลผ่านกระบวนการทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบเลย เพื่อเป็นการท้าทายว่าทั้งสภาพแวดล้อมเครื่องจักรคนทำงานขั้นตอนต่างๆ เนี่ยสามารถป้องกันการปนเปื้อนได้จริงหรือไม่
ค่ะ
จุดสำคัญคือมันไม่ใช่แค่ทดสอบว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะ แต่ถ้าเกิดผลมันไม่ผ่านเกณฑ์ เช่นมีเชื้อโตขึ้นในตัวอย่างมีเดียที่เราเก็บมาเนี่ย
ค่ะ
มันจะกลายเป็นเครื่องมือชั้นดีเลยครับ ในการช่วยสืบสวนหาสาเหตุว่า เอ๊ะ จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ก่อนที่เราจะไปผลิตยาจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่เช็คเฉยๆ แต่เป็นการหาจุดอ่อนไปในตัวเลย แบบนี้ก็ช่วยป้องกันปัญหาได้ตั้งแต่เนิ่นๆสินะคะ
ๆ ถูกต้องครับ ลดความเสี่ยงที่จะเจอปัญหาตอนท้ายทางตอนตรวจผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปไปได้เยอะเลย
ดีเลยค่ะ ทีนี้พอพูดถึงกระบวนการแล้ว ตัวเครื่องจักรกับสภาพแวดล้อมเองก็ต้องเป๊ะด้วยใช่ไหมคะ เห็นมีพูดถึง IQ OQ PQ สำหรับเครื่องบรรจุยา แล้วก็พวกระบบน้ำ ระบบอากาศหรือ HVAC ด้วย
ใช่เลยครับ ทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกันหมด IQ หรือ Installation Qualification เนี่ย ก็คือดูว่าติดตั้งเครื่องจักรถูกต้องตามแบบไหม
อือฮึ
OQ หรือ Operational Qualification คือดูว่าเครื่องมันทำงานได้ตามสเปค ตามฟังก์ชันที่ออกแบบไว้หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ PQ หรือ Performance Qualification อันนี้คือการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ในสภาวะการผลิตจริง ๆ แบบต่อเนื่องเนี่ย เครื่องจักรมันให้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ เชื่อถือได้จริงไหม
อ๋อค่ะ
ส่วนระบบน้ำ water systems กับระบบปรับอากาศ HVAC นี่คือแบบพื้นฐานที่สำคัญสุด ๆ เลยครับ น้ำที่ใช้ในกระบวนการผลิตยาปราศจากเชื้อเนี่ยต้องบริสุทธิ์มากๆ
ค่ะ
อากาศก็ต้องสะอาด มีการควบคุมอนุภาค ความชื้น อุณหภูมิ ความดันอะไรพวกนี้อย่างเข้มงวด เพราะถ้าปัจจัยพื้นฐานอย่างน้ำกับอากาศมันปนเปื้อนเนี่ย การควบคุมอื่นๆ ก็แทบจะไม่มีความหมายเลยครับ
จริงด้วยนะคะ
ครับ การสอบรับรองระบบพวกนี้ก็เลยเป็นการยืนยันว่ารากฐานของการผลิตเราเนี่ยมันแข็งแรงพอจริง
ฟังดูเหมือนสร้างบ้านเลยนะคะ โครงสร้างพื้นฐานต้องดีก่อน ไม่งั้นส่วนอื่นๆ ก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้ง่าย
ๆ ใช่ครับ เปรียบเทียบได้ดีเลยครับ
ๆ สุดท้ายค่ะ เรื่องกฎระเบียบล่ะคะ อย่างที่เห็นพูดถึง EU GMP Annex 1 หรือ FDA Guidance พวกนี้มันเข้ามามีบทบาทยังไงบ้างคะ
กฎเกณฑ์หรือแนวทางพวกนี้อย่าง GMP หรือ Good Manufacturing Practice เนี่ยนะครับ มันคือการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลเลย
อ๋อ เป็นมาตรฐานสากล
ครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่ายาจะผลิตที่ไหนในโลก ผู้ผลิตทุกรายต้องปฏิบัติตามมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้ได้ยาที่มีคุณภาพ ความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพสม่ำเสมอเหมือนกันหมด
ค่ะ
มันเป็นเหมือนภาษากลางที่หน่วยงานกำกับดูแลอย่างอย.บ้านเรา หรือ FDA ของอเมริกา EMA ของยุโรปใช้ในการตรวจสอบผู้ผลิต
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้ผลิตต้องยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ตั้งแต่การออกแบบโรงงาน การควบคุมกระบวนการ การจัดทำเอกสาร ไปจนถึงการส่งมอบยาให้ผู้ป่วยเลยครับ การที่ต้องมีเอกสารมากมาย เพื่อยื่นขออนุญาต หรือเตรียมพร้อมรับการตรวจเนี่ย ก็สะท้อนให้เห็นว่าความรับผิดชอบในเรื่องนี้มันสูงมากๆจริง
พอฟังทั้งหมดแล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะว่ามันเป็นระบบที่ซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ
ตั้งแต่การทดสอบตัวผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป การสอบรับรองกระบวนการด้วย media fill การสอบรับรองเครื่องจักร ระบบสนับสนุนต่างๆ
อืม
ทั้งหมดนี้ก็อยู่ภายใต้กรอบของกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากๆ เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญ
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ
ลองนึกถึงความไว้วางใจที่สังคมมอบให้กับกระบวนการผลิตยาเหล่านี้ดูสิครับ มันมหาศาลมากนะ
จริงค่ะ
ยาทุกหลอดทุกขวดมันคือความหวัง คือสุขภาพ คือชีวิตของผู้ป่วย ทีนี้นอกเหนือจากมาตรฐานการตรวจสอบการควบคุมต่างๆ ที่เราคุยกันไปทั้งหมดแล้วเนี่ย มันอาจจะมีปัจจัยอะไรอีกไหมที่อาจจะมองไม่เห็น หรือมีความซับซ้อนซ่อนอยู่ที่มันจำเป็นมาก ๆ ในการรักษาความไว้วางใจนั้นไว้สำหรับยาทุกๆล้านโดสที่ผลิตออกไปทั่วโลก
โห เป็นคำถามที่น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปขบคิดต่อได้ดีเลยครับ